อย่างแรกเราก็ต้อง ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่ โหลดเกมเข้ามาสำหรับ ios เนาะก็แสดงความยินดีด้วย ios ตอนนี้เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับก็วันที่ 18 ก็วันนี้นะครับที่ผมอัดนะตอนนี้นะก็แสดงความยินดีด้วยทุกคนได้เล่นแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นเป็นนักล่านะเพื่อว่ามาต้อนรับ ผู้เล่น ios ใครจะมาเป็น เหยื่อให้เรา ios ใครที่เข้ามาใหม่เจอแน่เจอนักล่าผมแน่บอกเลย เดี๋ยวได้เจอนักล่าผมบัตรโหดเว้ยนักล่ามาแล้ว
They should have run away.
นี่นักล่าบอกเลย นี่ขอเอาปาดเอามันก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้มันยังไม่จริงจังเดี๋ยวปาดเอามันก่อนโอเคตอนนี้มีหมอโจ๊กเกอร์เราก็
มันปิดตั้งนานแล้ว
ปิดไฟไปก่อนลูกศรอ๋อลูกศรเราอยู่ที่ไอ้ม่วงโอเคม่วงไปเรียบร้อย มีคนอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ข่าวหมอ ใช่ไหมมีหมอไหม โอเคมีหมอวะทุกคน ปิดไปก่อน เขียว น้ำตาล เฮ้ย ไป ว่าไงส้ม อุ้ยส้มไปหนูแล้วอะเรียบร้อย ไอเหลือง โอ้โห
ว้าว
โอ้สีชมพูสีชมพูเป็นทุกคนไอ้สีชมพูมันเป็นสับปะรด
คนกำลังจะชุบเราเป็นหมอ
อ๋อ โอเคโอเคข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนเดี๋ยวพี่จะไปยิงเองพี่เป็นนายอำเภอ กดข้ามไปก่อน
โอ้ไม่มีใครเชื่อกูเลยไอ้สัส
เจ๊ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวพี่ทำนายให้เดี๋ยวพี่ทำนายให้ใจเย็นสีขาวสีขาวตามพี่มานะถ้าพี่ตายก็สีชมพูเป็นนะโอเคสีขาวสีขาวตามพี่มาหน่อยพี่จะไปทำนายสีชมพูเองเดี๋ยวพี่ทำนายสีชมพูให้
ไม่
ตามหน่อยตามหน่อย เดี๋ยวจะทำนายสีชมพู
เราสามารถวางกับดักได้ไม่รู้มันคืออะไร
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยเร็ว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 
โอ้ยไฟไปถึงเวลาได้ไงเนี่ยโอ้ย เขาหายตัวไปได้ไง อ้าว ก็ได้เข้า
ร้อยไปหนึ่ง
อ้าว
ไปสอง
หายตัวไปได้
เรียบร้อยจากที่เราเล่นไปเมื่อกี้แล้วพี่ก็ได้เปลี่ยนมาเป็น skill นี่นะ 10% ความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น 10% ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับเมื่อกี้เราเคลื่อนที่ช้าไปหน่อย อาจจะปาดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองตานี้ว่าจะโหดหรือเปล่าเราเพิ่มความเร็วมา 10% แล้วนะครับไม่ได้แบบทดสอบเลยว่ามันเพิ่มความเร็วได้จริงหรือเปล่า แต่ว่ามัน 10% เลย
30 seconds
โอเคแต่เรามีรองเท้าด้วยมัน
is
จะคูณกับ
all I need to end this pointless conflict.
รองเท้าเข้าไปไหมหรือว่า มันจะทับกับรองเท้าไม่น่าทับหรอกมั้งมีหมอด้วยตานี้ โอเคเป้าหมายแรกของเราคือ สี เข้าไปในห้องนี้แล้ว สีเหลืองไปเรียบร้อย สีส้ม โอเค สีอะไรต่อวะ สีขาว โอเคสีอะไรต่อวะเนี่ย ด้านบนด้านบนครับด้านบนด้านบนด้านบน อยู่ตรงนี้สีอะไรวะสีน้ำตาลโอเคต่อไปต่อไปสีอะไรสีอะไรอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอาไม่ใช่โอ้อยู่ข้างบนเลย ไม่ใช่อยู่โอ้โหอยู่ห้องกล้อง ม่วงโอเค โอ้โห <laughs> รวดเร็วทันใจ ใช้ไรแน่นอน <laughs> เรียบร้อย นักล่าค่าหัวจบเกมอย่างไวเลย
You are the one who should be exiled.
โอ้โห มันเป็นที่ skin นะครับน้องๆ skin พี่มันเทพเกิน เรียบร้อยครับเป้าหมายแรกของเราคือสีน้ำตาลนะเป้าหมายแรกของเราคือสีน้ำตาล เอา เขียวบทหาแล้วปะเนี่ย เอาป่าสีน้ำตาลผมตายอยู่ตรงไหนเพื่อน เพื่อนอยู่นี่ใช่ไหม
กูน้ำไม่เสร็จแล้วเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อน <laughs> ปิดปากก่อนปิดปากไอ้แดงปิดปากไอ้แดงปิดห้องนี้ไปโอเค <laughs>
โอ้โหตายกันไปเยอะจังเลย
เมื่อกี้พี่กำลังไล่ตามซุนหงอคงเลยเมื่อกี้มีซุนหงอคงนะกดข้ามไปก่อนกดข้ามไปก่อนพี่เป็นนายอำเภอเองเรียบร้อยเกมนี้น่าจะจบไวอีกแล้วเนี่ย ดูทรงเดี๋ยวพี่จะไปยิงไอ้สีเขียวนะเดี๋ยวพี่จะไปยิงสีเขียวเอง สีเขียวนี่น่าสงสัย
กดแล้วไป อยากกินคนจังเลย
สีน้ำเงินบทอะไรอ่ะสีน้ำเงินบทอะไรอ่ะ
โอ้หิว
หิวเหรอหิวเหรอ <laughs> หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม
เออ
เฮ้ย เราทำไมอยู่ตัวคนเดียว
เป็นสีม่วง
สีเหลือง
โอ้ย สีขาวเอ็งคงจะไม่รอดแล้วล่ะสีขาว ใช่ไหม วอส สีขาว
เปิดไฟคุณป้าหน้าแบง
ปิดปากก่อนเอ้ย เฉลยแล้ว ว่าไงเพื่อน มันตายสองคนเลย
นี่ครับ ไอ้สีทองฆ่าเพื่อนไอ้สีทองฆ่าเพื่อน
ฟังนะไอหมีอ่ะกับไอสีเหลืองอ่ะ
ไม่ใช่
ทั้งคู่เลย
ไอ้สีทองฆ่า
เอาสีเหลืองไปก่อนครับเมื่อกี้สีเหลืองปาดต่อหน้าต่อตาผมเลยผมยืนงงเลย
ไม่ใช่ ไม่ได้
ผมเป็นย้อนเวลา
ไม่ ยิง
แต่ว่ากดย้อนเวลาไม่ได้ยังไม่มี skill
อย่าตอนแหลไอ้ตา
จริงๆเนี่ย
คุณฆ่าตาผมยังไม่มีเมียเลย
เฮ้ยตาแก่แล้วตาอาจจะเป็นลมเมื่อกี้
เมื่อกี้ตาหนูอยู่เขาก็ลมแบบตาเขาเป็นลมเหรอ
เออตาเป็นลมเมื่อกี้ตาเป็นลมขาอ่อน
อยู่เขาก็ลมแล้วเขาก็เลือดออกไหลจากหัวเลย
ตาน่าจะขาอ่อนเมื่อกี้
ตาหนูตาย เพราะสีทอง
ไม่ใช่ตาขาอ่อนเมื่อกี้
ตาหนูตายเพราะสีทอง
ย้อนเวลาไม่ทันเอาเหลืองไปเลย
ไม่ใช่
ทรยศตาตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่หนู
ทรยศตาตัวเองหรือเปล่าเราอะ
ตาค่ะ
เฮ้ยพูดมากวะ
เอาเหลืองไปเลย
ไม่ใช่หนู
ถูกแล้วถูกแล้วเอาสีเหลืองไปถูกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วสีเหลืองอะมันฆ่าตาตัวเองตายลำบากอีกแล้ว ลำบากลำบน ทำทรงแก้ไฟก่อน โอเค ชมพูคือเป้าหมายของเรานะ เดี๋ยวปิดห้องอันนี้ไปก่อน ว่าไงชมพู ชมพูไปไหน ปาดต่อหน้าเลย <laughs> ปาดต่อหน้าเลย เว้ยน้ำฟ้าอีกแล้ว
คนหมูจ้าหมูฆ่าจ้า
ทุกคนเอาสีม่วงเอาสีม่วงไปเมื่อกี้มันมี spy ย้อนเวลาไม่ทันน่ะสีน้ำเงินอย่ารีบกดสีน้ำเงินอย่ารีบกดสิฟาดหน้าต่อหน้าน้ำเงินเลย ไม่ได้เลยสีเหลือง โอ้ตาย
อะไรเป็นไงเป็นไงสีทองมาฆ่าใครมาฆ่าเรา
นายฆ่าตาเราทำไม
ไม่เมื่อกี้ตาเป็นลมแดกหรือเปล่า
ตาเราทำไม
เราก็เลย
ตาเป็นลมแดก
ตา
ร่มแดดที่ไหน เขาเลย
<laughs> ตาเป็นลมแดกไอ้สีเหลืองเมื่อกี้
มั่ว
<laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับนักล่าตาสุดท้ายเราก็ปั่นๆไปเนาะ ทีแรกว่าจะเอาแบบตึงๆแต่ว่าเห็นสีเหลืองมันอันนี้ไงมันปัดดีเราก็เลยปัดกลับ <laughs> ก็โอเคก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ